ทุกคนครับ วันหยุดของทุกคนพากันเฮ็ดอีหยังกันครับ เบิ่งวันหยุดของหมู่เท่กับหมู่แอมดูนี่ อ้อ น่าจะเป็นวันหยุดของหมู่แอมผู้เดียวครับ เพราะว่าหมู่เท่ก็ยังทำงานคือเก่า มื้อนี้หมู่แอมลาวใช้ไปจ่ายตลาดครับพี่น้อง เขียนมาให้ซะแบบดีเลยครับ ลาวว่าให้หมู่เท่ไปลองจ่ายตลาดเบิ่ง สิซื้อมาเป็นอยู่บ่ เขียนมาให้ขนาดนี้แล้ว มันก็บ่น่าสิยากปานนั้นนะ เอาชุดหอมครับ พริกไทยเม็ดครับ มีบักหุ่งบ่ครับ ต่อไปก็เป็นสะโพกไก่สี่ชิ้น เข้ามาซื้อสะโพกไก่ให้หมู่แอมก่อน พอมาฮอดแล้วมันบ่มีครับ ว่าสิทักถามหมู่แอม หมู่แอมก็ขึ้นไลฟ์สดอยู่ครับ ก็เลยพิมพ์ถามกลางไลฟ์เลย ของแท้อีหลี
เด้อ เหงื่อออกไหลเป็นน้ำ หน้ากะบ่ น่องติดสะโพกได้ไหมครับ ได้ครับ
นั่นแหละครับ หมู่แอมลาวบอกว่าได้ก็จัดให้ครับ แต่ว่ามันน่องใหญ่แท้เด้ คำสั่งให้สี่น่องก็สี่น่องคือคำสั่งนั่นแหละครับ ถ้าซื้อบ่ครบอีกสิว่าเฮาอีก ของแท้ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ของมาครบแล้ว ไป เอาไปให้หมู่แอมกันครับ
โห
ได้มาแล้วครับ
เก่งจัง
ทดสอบดูสิ ตวงไหม
โอ้โห เอาสะโพกมาสี่อันเลยเหรอ
เอา เธอก็บอกสี่ไง
ไม่ ถ้ามันใหญ่ก็เอาแค่นี้ก็ได้ เอามะนาวไม่ได้สั่งนี่
เติมให้ไง กลัวไม่พอ
อ๋อ ขอบคุณครับ
ลุยครับ ลุย
หิวยัง
หิวแล้ว
โอเค มาจ้าพี่น้อง การเฮ็ดกับข้าวก็ต้องเป็นหมู่แอมแล้วล่ะค่ะ วันนี้หมู่แอมจะทำไก่ต้มน้ำปลาให้หมู่เท่กินนะคะ วิธีการเฮ็ดก็ง่ายๆค่ะพี่น้อง ตามสูตรนี้เลยเด้อค่ะ ใส่แค่นี้แล้วก็ใส่น้ำท่วมไก่ ถ้ามันเดือดมันเปื่อยก็เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง
เสร็จแล้วครับหมู่แอมครับ
กำลังจะตำแจ่วค่ะ
โอ้ หิวข้าวแล้วครับผม
แจ่วแบบแซ่บๆ เดี๋ยวอีก 20 นาที
เอาเผ็ดๆแซ่บๆได้ไหม
ได้
ขอแบบจี๊ดๆอ่ะ
ได้ จัดไปครับ อาหารวันหยุด ไก่ต้มน้ำปลา แจ่ว เอาข้าวเยอะไหม
เอาหลายครับ อย่าตักมาหน่อยนะครับ มันบ่ไหวอีหลีครับ
ข้าวมาแล้ว
โอ้ นี่แหละ ถูกใจครับ
เมนูวันหยุด
เมนูวันหยุด
ชิมดู
อยาก โอ้โห
น้ำจิ้มซีฟู้ด กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ พี่น้อง
นี่แหละครับ วันหยุดของเฮาสองคน นานๆทีสิได้พักผ่อนอยู่บ้านแบบนี้ ปกติสิได้ออกถ่ายคลิปต่างจังหวัดตลอด หรือบางอาทิตย์หมู่เท่ก็พาหมู่แอมไปเตะบอล เลยบ่ค่อยได้อยู่บ้านทำความสะอาด แล้วเฮ็ดกับข้าวกินนำกันจักเทื่อครับ พอได้มาอยู่อาทิตย์นี้ก็รู้สึกว่ามันมีความสุขซะเหลือเกิน นี่บ่ชีวิตคู่ที่เฮาถามหา ไปครับทุกคน ไปกินข้าวนำกันครับผม